ในรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่พี่ๆอาจจะได้เก็บตกสินค้าเทกระจาดประจำปี ใน1ปีเราจะทำเพียง1ครั้งลดล้างสต็อกโละหน้าของ 10,000 บาท 15,000 บาท 13,999 70,000 บาทถ้วน 65,000 บาท ปิดจบ 3 ชิ้นสุดท้ายราคานาทีทองค่ะ เดี๋ยวจะขายให้แบบหลับตาขาย ปกติสร้อย170,000ได้อะไรนะคะ นี่คือสร้อยเพชร2แถว
CF ครับ CF เพิ่มอีกท่านครับ
1 ท่านเท่านั้น
CF ครับ CF เพิ่มอีกท่านครับ CF เพิ่มอีกท่านครับ
3 ท่าน 3 ท่านค่ะ แสนถ้วน เปิดเลยค่ะ นาทีทองขอจับเวลาค่ะคนอื่น
CF ครับ
F ค่ะ
CF เพิ่มครับ
ทีวิไล F ทันค่ะ หยุดค่ะ แมตช์นี้คือแมตช์ที่ดีที่สุดที่พี่ๆจะได้ของ ไม่ว่าจะได้ใช้ ไม่ว่าจะได้ขาย นี่คือสิ่งสุดท้ายที่หนู Irin จะมอบให้